สวัสดีครับ วันนี้ก็มาป้อนข้าวให้พี่เย็นนะครับ ก่อนก่อนข้าวหลักนอนนะครับนี่คนได้กินข้าวของเรานิ่งเลยงวงสันงึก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 เลย นะครับ นี่ได้กินข้าวอร่อยเลย นี่คือโฉมหน้าคนได้กินข้าวนะครับ นี่ครับอ้ำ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 
หมดแล้ว
นี่ครับ
กอดก่อนกอดก่อนกอด
นี่คร
กอดกัอดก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 ่อนกอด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 ก่อนกอดกอดกอด
บ แชะ นี่ครับ
กอดก่อน
นี่ครับ
นี่กินอีกไหมนี่ คือเดือ
หมดหมดยัง
หมดแล้ว
นี่ครับคือโฉมหน้าคนได้กินข้าวของเรา
สวมหน้าคนได้กินข้าวเหรอ
นี่คือช้าง
พอแล้วพอแล้ว
นี่คือ ลำตัวของช้างที่ได้กินข้าวครับ